เมนูวันนี้ก็คือเมนูยำโอ้โห เมนูยำใหญ่ของเราสำหรับในวันนี้ใหญ่พอไหมฮะ เฮ้ย
นี่จะอร่อยเต้
ทำไม
อันนี้ทีเด็ดเลย
เด็ดดิน้ำยำที่เราเตรียมไว้แต่เมื่อวานนี้
ไม่ใช่วัน
เอาเมื่อกี้
เมื่อกี้
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะฮะ ต้อนรับกันนะฮะกับร้องรำทำกิน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับใน EP นี้โอ้โหคุณดูสิฉากเชิญของเราในวันนี้นี่คือต้อนรับความสนุกสนานอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับใน EP นี้คุณของขวัญทุกสิ่งทุกอย่างเอ่ยอะไรเอ่ยตอนนี้ได้เตรียมพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่คือความสนุกสนานความรื่นเริงอาหารการกินนู่นนี่นั่นโน่นเราก็ต้องมีให้พร้อมที่สำคัญเนี่ยผมจะมาแบบโดดเดี่ยวเดียวดายแบบนี้ไม่ได้พร้อมหรือยังคุณผู้ชมครับผมถ้าพร้อมแล้วเนี่ยผมต้อนรับเลยดีกว่านะครับกับพี่จ่อยรวมมิตรสวัสดีครับผม
เรียงเต้
สวัสดีครับผม
แล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยเนาะ
ใช่แล้วนะฮะต้อนรับกันนะครับพี่จ่อยด้วยกับร้องรำทำกินช่วงนี้แสดงว่าช่วงนี้ต้องงานเยอะแน่เลยพวกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย
ก็มีมาเรื่อยๆครับผม
ใช่ไหม
มีมาเรื่อย
เพราะว่าแต่ละคนนะศิลปินแต่ละคนเนี่ยนะช่วงปีใหม่เนี่ยไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนแล้ววันนี้ผมขออนุญาตแบบเชิญพี่จ่อยเนี่ยมาร่วมกวนทำกับข้าวรายการของผมไม่ได้ให้แค่มาร้องเพลงเดียวพี่
ๆโอ้โหกับข้าวนี่ไม่ต้องพูดเลยนะ
ทำไมพูดหน่อยเถอะพูดหน่อย <laughs> พี่มาต้องพูดกับผมหน่อย
กับข้าวนี่แฟนจ่อยเนี่ยไม่ต้องทำเลย
จริงเหรอ
ใช่
พี่จ่อยเป็นคนทำเอง
ผมเป็นคนสั่งคนซื้อแล้วก็ให้คนอื่นทำ
เดี๋ยว นี่อุตส่าห์ตั้งใจว่าแบบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแฟนพี่นั่งเฉยๆแล้วตัวพี่เป็นคนทำเองแต่สุดท้ายคือไม่สรุปทำได้ไหม
ก็มีบ้างนะแต่ว่าไม่ได้ทำได้หมดทุกอย่าง
เอางี้แล้วกันนะฮะวันนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งเมนูผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าพี่จ่อยจะถนัดเมนูนี้หรือเปล่าช่วงเทศกาลแบบรื่นเริงเนี่ยทุกคนไม่รู้เป็นอะไรจะต้องมีเมนูนี้เป็นหนึ่งเมนูที่แบบว่าจะต้องอยู่บนโต๊ะ
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้เพราะว่าเรากินรสจัดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เมนูวันนี้ก็คือเมนูยำโอ้โห ติดตามกันนะครับผมว่าวันนี้เมนูยำรสมือของพี่จ่อยจะเป็นยังไงกับร้องรำทำกินครับผม
เอาจริงนะ
นี่แหละครับพี่จ่อยผมเตรียมมาให้พี่จ่อยเรียบร้อยแล้วเมนูยำใหญ่ของเราสำหรับในวันนี้ใหญ่พอไหมฮะ
ยำใหญ่เลยใช่ไหม
ยำใหญ่ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเมนูพวกแบบยำๆแบบเนี้ยสิ่งที่แบบว่าขาดไม่ได้ก็คืออะไรพี่จ่อย
ก็น่าจะเป็นมะนาวแล้วล่ะ
จริงๆนะก็เป็นเอกนะ
<laughs> ใช่ใช่
ตัวเอกเลยนะถ้าเกิดรสไม่จัดนี่แย่เลยนะ
โอ้โหไม่ได้เลยมะนาวพริกเนี่ยต้อง
ต้อง
มาก่อนเลยใช่ปลาใช่
นำก่อนเลยต้องยำก่อนเลยโอ้โหและนี่วันนี้เนี่ยให้ดูก่อนเลยอ่ะพี่จ่อยบอกเลยวันนี้มีอะไรบ้างถ้าเป็นบ้านเราเรียกว่าอะไรบ้างไหนลองบอกนะ
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องเคียงไหม
เครื่องเคียงด้วย
เครื่องเคียงที่เราจะยำ
ใช่
เกริ่นก่อนเลย
วันนี้เป็นเมนูที่เราจะต้องเตรียมก็คือเป็นการปรุงน้ำยำก่อนมันจะได้ง่ายขึ้นอย่างบ้านเราเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็เตรียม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 พอถึงเวลาเราก็ใส่ใส่ใส่รวมๆกันไป
ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้อืม
ใช่เราใส่ความน่าจะเป็นใช่ไหมแต่วันนี้ครับคุณผู้ชมครับลองดูนะฮะว่าสูตรที่เราสองคนเนี่ยนำมาฝากให้สำหรับคุณผู้ชมในยำใหญ่เนี่ยวันนี้มีอะไรกันบ้างเริ่มจากรากผักชีก่อนบางคนเขาก็ใส่บางคนเขาก็ไม่ใส่เนาะ
จริง ใช่บางบ้านก็แทบจะไม่ได้คิดไม่ได้นึก
ไม่ได้นึกถึงนะ
ใช่
ว่ามันจะต้องใส่ในยำ
ก็ จะผ่านไป
ใช่เพราะว่าบางคนคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรแต่สำหรับสูตรนี้มีรากผักชีไปด้วยอ่ะผมเตรียมไว้แล้วหนึ่งรากอันนี้คือสูตรที่ผมเตรียมกันมานะมีกระเทียม มีพริกขี้หนูด้วยนะฮะแล้วแต่ความชอบใช่ไหมครับผมมีน้ำปลา
น้ำปลา
มีมะนาวอย่างที่พี่จอยบอกว่ากินยำเนี่ยมันต้องห้ามพลาดก็คือต้องมีมะนาวด้วย
ต้องนำเลย ครับผม
นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่คือน้ำตาลนั่นแหละแต่เราทำมาเป็นแบบน้ำเชื่อมเรียบร้อยมันจะได้คนกันแบบง่ายๆนิดนึงครับผมมันต้องตัดหน่อยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นการแบบปรุงน้ำยำมันจะได้ง่ายขึ้นอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะฮะมีเนื้อหมู3ชั้นมีเนื้อไก่ด้วยครับมีกุ้งด้วยพี่ต่อยบอกว่าเมื่อกี้การกินยำมันต้องมีทะเลมีไข่ต้มด้วยใส่ไข่อีกแล้วก็เครื่องเคียงก็จะมีแบบว่าเห็ดหูหนูเราหั่นซอยแบบนี้นะครับผมมีแตงกวาด้วย
นิดหนึ่ง ให้มันกลมกล่อม ใช่ อืม อืม แตงกวาด้วย
นะฮะมีแตงกวาด้วยมีต้นหอมหั่นไปทั้งต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งแล้วก็มีกระเทียมเจียวด้วยนะครับผมนี่แหละฮะแล้วก็มีกุ้งแห้งด้วยคุณครับผมเรารู้ในเรื่องของการเตรียมของแล้วเอางี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าวิธีการทำยำใหญ่ของเราในวันนี้ในฝีมือผมแล้วก็ฝีมือพี่จ่อยจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับผมไป
ผักชี
พี่จ่อยครับผมตอนนี้ได้เวลาที่พี่ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
<laughs> ไม่ตื่นเต้นที่แบบว่าสูตรของเราเนี่ยมันจะรอดหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> ซึ่งผมบอกก่อนนะคุณผู้ชมนะฟังกันให้ดีๆนะสูตรของผมก็คืออันดับแรกเลยนะผมเนี่ยได้นำรากผักชีใช่ไหมมะนาวแล้วก็มีพริกมีกระเทียมถ้วยเนี่ยนะฮะเอาไปตำหรือเอาไปโขลกให้ละเอียดก่อนยังไม่หมดยังไม่หมดน้ำปรุงของผมอย่างที่บอกกันเรามีน้ำปลาถูกไหม
มีน้ำปลาด้วย
แล้วก็มีน้ำเชื่อมหรือว่าจะเป็นน้ำตาลทรายแต่วันนี้เราทำน้ำเชื่อมเพราะว่าด้วยความที่แบบว่ามันจะได้รวดเร็วในเรื่องของการทำน้ำยำทำไว้เลยเราเคี่ยวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งพอเราตำเสร็จเรียบร้อยเราก็เนี่ยเอาพริกกระเทียมรากผักชีบีบมะนาวแล้วก็มีน้ำปลาแล้วก็มีน้ำเชื่อมใส่คลุกรวมเข้าไป
โอ้โห ทำไว้เลย คลุกเข้าไปเลย
ง่ายไหมเตรียมไว้ทุกอย่างมันจะง่ายหมดเลยยังไม่หมดครับผมยำใหญ่ผมหั่นมาแล้วก็ทำมาให้พี่จ่อยเรียบร้อยไก่เนี่ยก็เป็นไก่ฉีกผมก็เตรียมให้แล้ว
ดูแล้วน่าทานเลยเนี่ย
น่าทานไหม
ยังไม่ทันได้
อย่าแอบกลืนน้ำลายดิ
ใช่ไม่อยากกินนะเนี่ยใช่
เต็มตัวแล้ว หิวใช่ไหม
เดี๋ยวสิ
นี่พูดได้หิวแล้วเนี่ย
เนี่ย
ดูหิวจริงจังอะ <laughs> ดูหิวจริงจังอ้าวผมเตรียมไว้หมดแล้วพี่จ่อยหน้าที่ของพี่จ่อยในวันนี้คือ1ดูว่าผมมาทำถูกสูตรหรือเปล่า
เป็นกำลังใจให้เดียว อ๋อ
2พี่จ่อยจะต้องร้องเพลงให้ผมฟังอยู่ในครัวจะต้องร้องเพลงให้ผมฟังด้วยดีไหมได้ไหมได้ไหม
ได้
วันนี้มีเพลงอะไรมาฝาก
วันนี้โอ้ยน่าจะเป็นเพลงที่ทุกท่านรักและก็ยังชื่นชอบ รู้จักพี่จ่อยดี กระเป๋าสมปอง
โอ้โห
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่
ทำให้เรารู้จักพี่จ่อยด้วยกระเป๋าสมปองนะ
เป็นซิงเกิลแรกของพี่จ่อยแล้ว
โอ้โหและเป็นซิงเกิลที่แบบปังมาก
ลูกทุ่งที่มันเปิดตลอดนะ
ตลอดจริงๆเปิดตลอด
ได้ไหม โฆษณาได้เนาะ
ได้โอ้โหเปิดตลอด
โอ้โห ทั่วไทยด้วย
ผมถึงกับขั้นบอกว่ากราบเถอะขอกันทุกวันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห จริงๆเรื่องจริงนะพี่จ่อยจริงๆนะคนขอกันบ่อยมากและยิ่งช่วงที่แบบว่าแบบช่วงที่พีคๆมากๆอะตอนนั้นอะ หนึ่งในนั้นต้องมีกระเป๋าสมปองตลอดเธอลืมปากเกาไว้บนแท็กซี่
กระเป๋าสมปอง กระเป๋า ปลาเก้าปลาเก้าเนี่ยผมไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ได้นะเน่าแล้วเนาะ
ปลาเก้านะโหนะเลย
ร้องเพลงอยู่ในครัวไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยถือไหมถือไหม
ทำ โอ้โห อร่อยแน่นอน
ถือไหมถือไหมไม่ถือ
เขาบอกว่าร้องเพลงพอจะได้มีเมียแก่เขาบอกเงี้ย
แล้ว
จริงป่ะ
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วไปเลยดีกว่าลงมือกันเลยดีกว่าครับผมพร้อมกับเพลงของพี่จ่อยสำหรับในวันนี้ครับ
ครับ เอาไม้ไว้พร้อม
ปลาเก๋าสมปองอะไรนะ
กระเป๋าต้มฟอง
กระเป๋าสมปอง
เตรียมไม้มาให้พร้อมเลย
ใช่ครับเปิดหน่อยโอ้นี่
เห็นไหมล่ะ
test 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 test
test test test โอ้ดังด้วย
เอ้ยเสียงดังอยู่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 
โอ้โหรายการนี้แบบ เตรียมมาให้พร้อมเลยอ่ะ อ่ะเต้
ใส่นี่น้ำยำผมใส่ไว้ก่อน ใส่ที่หลัง <laughs> น้องบอกใส่ที่หลังโชว์เฉยๆใส่กระเทียมก่อน
โอ้ เครื่องเคียงก่อนเอ้ย
ใส่เครื่องเคียงก่อน
โอ้โหอันนี้เลยทีเด็ด
นี่เดี๋ยวก่อนนะคืออะไรกันแน่ <laughs> อ่ะร้อง
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี
ใส่นี่ก่อน
่ หญิงสาวคนที่ใส่ไปทางนั้น
ใส่ไปทางนี้
จอด ปากซอยจะกำลังทำยำ
ไว้ลงกระเป๋า
เป๋า ตรวจดูกระเป๋า พบเงิน100 บาท ตัวจำนำขาดไม่ส่งดอกเขา บัตรประชาชนบอกภูมิลำเนา เอาลงไปเลย บ้านอยู่บุรีรัมย์ นางรองชื่อสกุลน้องสมปองปีดาเอาเลยมั้ยล่ะ
นางรอง ได้ และมีจดหมายชายบอกเลิกลามีผ้าเช็ดหน้า
เปียกชื้นเธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ น้องนางคนที่ให้ใส่หมดเลยใช่
บอกให้ใส่หมดเลย
จอดรอปากซอยรอคอยควันยืนเพื่อเอากระเป๋า
ไปคืนใครครับ
มาคืนที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้ไหม
ได้ครับผมในนั้นมีตังค์ปะล่ะ
รับคืนได้ มี100
เอา
แต่ว่าตัวจำนำด้วย
โอ้โหน่าสงสารตำรวจจำนำเนี่ยแหละ
ป่านนี้ยังไม่เจอเลย
ไม่เจอเงิน
ไม่รู้สมปอง <laughs> อันนี้ต้องอร่อยแน่นะ
ไม่รู้สิใส่หมดเลยอ่ะ กินกันเยอะอ่ะ
อันนี้ เอาไว้ที่หลัง
วันที่หลัง
ไว้ที่หลัง
นี่กินกันเยอะหลังจากนั้นคือ นี่กุ้งแห้งกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งด้วย บ้านอยู่บุรีรัมย์อำเภอนางรองชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา และมีกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวใส่ไป
ใส่ไปด้วยนะ อย่าผ้าเช็ดหน้าเอาไว้ที่หลัง
ใช่ครับผมเก็บไว้ในภาชนะ
เธอลืมกระเป๋าไว้ในรถตู
โอ้ร้ถตู้ด้วยเนี่ยมันนั่งรถตู้ไปไหน
เอาคืน จะจอดรอปากซอยรอคอยควันยืนอย่าลืมเอา
แตงกวามาใส่
แตงกวา ลงไปด้วยอ้าว
ลองด้วยครับผม ใส่มาเลยครับผม
ไปกันใหญ่แล้ว
วันนี้เริ่มดีแล้วนะ
โอ้โห
ดีไหม
อันนี้ทีเด็ดเลยน้องเต้
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดที่ผมคลุกไปเรื่อยๆเลยนะ นี่
ดูมืออาชีพนะ
ดีไหมดีไหม ฮะ
เดี๋ยวน้องเต้
ทำไม
จ่อยกำลังมองว่าเราร้องเพลงกันเล่นซะจนเป็นหลักไอ้นี่
ว่า แล้วกับข้าวล่ะ
น้ำยำใส่ยัง
ยังไม่ได้ใส่เลยรอพี่จ่อยอะเด็
นี่ทีเด็ดเลยโอ้โหใส่เลยใส่เลยและนี่ด้วยโอ้โหนี่
ใส่เลยได้ปะ อันนี้ใส่ทีหลังนะ
ใส่ที่หลังเลยใช่ไหม
ใช่ผมใส่อะไรนะโอเคนะ นี่นะผมคนแล้วนะพี่จ่อยทำต่อเถอะ
ครับ ต่อเลยนะ
เฮ้ย
นี่จะอร่อย
โคตรดีจังเลยพี่
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
เป็นไงฮะ
น้องเต้
ทำไมอะ
อันนี้ทีเด็ดเลย
เด็ดดิน้ำยำที่เราเตรียมไว้แต่เมื่อวานนี้
หลัง ไม่ใช่มัน
<laughs> เอาเมื่อกี้
เมื่อกี้หลังจากที่เราเรียบร้อยมาแล้วเครื่องเคียงมาแล้วเราใส่ก็ดูปริมาณว่าเราใส่สมควรเท่าไหร่
เรียบร้อย ใส่ไปหมด ลองดูนะ
อันนี้
ใช่ไหม
เราจะเหลือไว้หน่อยหนึ่ง
เพื่อ
ให้แฟนๆทุกท่านได้น้ำลายไหลกับเรา
โอ้โห พี่
นี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้โห
ดี รสชาติดี
ท่าทางพี่จ่อยไม่ต้องห่วงอะ
ดีดูแบบดูเป็นมืออาชีพดูเป็น
ใช่
professional ดูสุดยอด ได้เวลาครับผมนี่แหละครับผมนี่คือยำใหญ่
โอ้โห โอ้โหเสร็จไปแล้ว
เสร็จเรียบร้อย
หน้าตาน่ากินมากเสียไปแล้ว
เราชิมกันเลยดีกว่าพี่จ่อยครับผม
<laughs> เราก็ต้องชิมเลย
โอ้โหนี่ พูดความจริงเอาความจริงเอาความจริงมาพูดกัน
ท่านผู้ชมไปทำดูนะ ไม่ยากครับ
ยาก
ยำใหญ่
ใส่ไปเลยอยากใส่อะไรใส่เลยอร่อยมาก
เครื่องเคียง ใส่ใหญ่ไป
จริงแล้วเนี่ยมันสามารถใส่อย่างอื่นได้มากกว่านี้ก็อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมอยากใส่อะไรเข้าไป
ครับ
นะฮะพี่จ่อยฝากผลงานหน่อย ช่วงนี้เป็นไงบ้างงานอัปเดต
ก็ต้องขอบคุณทางรายการด้วยขอบคุณน้องเต้
ได้ ยินดีครับพี่จ่อยยินดีมากเพราะว่าเราได้ร่วมงานกันบ่อยครั้งที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกันด้วย
ก็ทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยอันนี้ถือว่าสำคัญสุดก็คือได้เปิดเพลงของศิลปินทุกท่านเลย
ใช่ ใช่
เหมือนปิดทองหลังพระ
โอ้ยินดีมากครับยินดีมากยินดีมากครับ
ใช่ไหม ทุกๆจังหวัดทั่วประเทศไทย
ครับผม
ก็ฝากด้วยครับฝากพี่จ่อยบางคำด้วย
ยินดีมากครับ
ผลงานเพลงต่างๆของพี่จ่อย ขอเพลงพี่จ่อยได้ทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้
ได้ครับ
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงครับฟังได้เลยทั่วประเทศ
ก็ในวาระที่จะขึ้นปีใหม่ในปีหน้าเนาะ
ครับ ครับ
ก็ขออวยพรส่งท้ายแล้วกัน
ครับผม
ให้กับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กยิ่งใหญ่แล้วก็เจริญรุ่งเรืองไปตลอด
ครับผม
เปิดเพลงดีๆให้ทุกท่านได้ฟังให้คนไทยทั่วประเทศได้ฟังไปนานๆ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณพี่จ่อยด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคงจะได้แบบมาร่วมกิจกรรมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเชิญมาทำกับข้าวกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เมื่อมีซิงเกิลอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะได้ไปเปิดฟังกันนะครับที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกันด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณสำหรับกาแฟปรุงสำเร็จตราฮีโร่ด้วยแล้วกันนะครับ
ยินดีครับ
8 in 1 นะฮะโปรสำหรับในตอนนี้นะฮะซื้อ2แพ็คราคา650 บาทถ้าเป็น4แพ็ค 1,200 บาทนะครับผมหรือว่าจะเข้าไปติดต่อกันได้นะครับสอบถามได้ในเพจของ Hero Coffee นะครับโทรที่เบอร์ 091 ครับ 994 2559 นะครับ EP หน้าห้ามพลาดนะครับ EP หน้าต้องเป็นปีหน้าแล้วสิเราจะได้เจอกันในปีหน้าว่าจะมีศิลปินท่านไหนมีแขกรับเชิญอะไรแล้วก็จะมีร้านเด็ดๆอะไรยังไงคุณผู้ชมสามารถที่จะแนะนำกันได้ว่าอยากจะเจอใครนะครับผมนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนเพราะว่ายำใหญ่มันยั่วเหลือเกิน นะครับผม
<laughs> หลาย
เราจะต้องไปพร้อมกับยำใหญ่เพราะว่าทีมงานมันมองแล้ว
เราต้อง
ทีมงานเราต้องแอบกินผมไปก่อนพี่จ่อยขอบคุณมากๆเลยไว้เจอกันนะครับปีหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมไปพี่จ่อยไป
ครับมาครับ